วายรับรองว่าซิ่งบอกเลยรอบนี้ แต่ก่อน ไป ทาบูจับส์บอปุนาซีลาสปูตินนะไอวันนี้เป็นรุ่นอเมริกาดีเป็นรุ่นดูไบดีเป็นรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Racing Master นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบแนวขับรถโนตรึงโนอันตรายนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ใครเคยเล่นนะคนดูนะ อืม ตอนนี้มันก็เปิดทดสอบรอบใหม่นะท่านผู้ชมนะเออในอ่าเซิร์ฟเขาเรียกว่าเซิร์ฟอะไรนะตอนหนึ่งคนดู เซิร์ฟอ่าอะไรนะไอ้ดูไบนะครับกับฮ่องกงนะท่านผู้ชมนะเออฮ่องกงไต้หวันนะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้ออันนี้ผมก็อ่าโหลดของเซิร์ฟดูไบมาเดี๋ยวผมจะแปะอ่าลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมันสามารถปรับเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับมันจะเป็นภาษาอาหรับนะท่านผู้ชมนะอืม เย้โคตรล่อโคตรตรึงเอาดิเอาดิวู้ฮู้อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเพลงนะเพราะมันมันติดลิขสิทธิ์นะผมรอแบบ แหลมๆก่อนเอ้ยกระโดดมาแล้วเว้ยเฮ้ย โกเท เออเออ โกเติงโกเติง อานามาฟอจูใน time to ride in the end of my fall เอาใน time to ride โกเติงโกดกอด มาเว้ยมาเว้ย โอเคนี่ผมก็จะ skip ไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่ยังรอยังตรึงอ่ะ บอกเลยว่าโหดจัดๆแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ skip ครับ mission สวยอ๋อเป็นเกมที่ภาพสวยนะ คล้ายๆกับเจ้าตัวอะไรนะ Asphalt ไนน์กับ Edge Racers นะท่านผู้ชมนะ เออแต่อันนี้มันเป็น Racing Master นั่นเอง บ้ากะ Come on baby let's good boy แป๊บนึงนะผมปรับอ่าในส่วนของเจ้าตัวชาร์จแบตอัจฉริยะก่อน ชาร์จแบบเลี่ยงผ่าน จะได้ไม่ไม่ไม่กินไฟไม่ไม่เปลืองแบตนะท่านผู้ชมนะ เย่เดี๋ยว อันนี้ผมเล่นบนมือถือ อาร์ โอ จี Phone เจ็ดเด้อคนดูเด้ออันนี้ไป Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Fast Charger โอเค เนี่ยถูกแล้ว Come on baby Go ครับด่านต่อไป Got it อ๋อ นี่สุ่มรถนะท่านผู้ชมนะ เย้โคตรสุ่มโคตรเท่โคตรตึง โคตรอันตรายเลยฮะฟรี มาว่ะ มาเว้ย มาเว้ย โอเค สุ่มรถหน่อยละกัน ชิวๆวู้ฮู้ มาแล้วว่ะ นี่ take it easy bro อ่า tap to open โอเค มาเว้ย โอ้โหยนี่มันอีเจ้า จี ที อาร์ หรือเปล่า Continue ฮะ บากาบากา ว้าว อันนี้ สามเจ็ดศูนย์ Z แน่นอนเลยนะคันนี้นะคนดู เย้มึงไม่ต้องแอคหรอกให้ให้พี่ได้เล่นนะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปรับรีเพิ่ม ปิดกั้นโอเค มา อันนี้สุ่มรถได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ผมมาเล่น mission ก่อน รับของรับของ ผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมนะ ทั้งเซิร์ฟจีนแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของอ่าเซิร์ฟนอกนะอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยผมก็เคยเล่นนะครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย continue ไป drift แบบตึงๆซะหน่อย สวยครับฟรี นี่ยังไม่ได้ปรับภาพสุดนะ ถ้าปรับภาพสุดภาพสวยกว่านี้นะครับคนดู มาว่ะมาว่ะ เย้ ให้ลินได้หรือยังให้ลินได้หรือยัง อันนี้มันบอกว่ากำลัง training เราอยู่นะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยมาเว้ย โอเค รอบนี้น่าจะปล่อยให้เราซิ่งจริงๆ โอ้ภาพโคตรสวยคนดูเดี๋ยวแป๊บนึง ผมปรับภาพก่อนเลยนะฮะ อันนี้ผมปรับเป็น เอช ดี ก่อน High Frame Rate เป็น On Ultra เอช ดี Resolution เอช ดี ปรับให้หมดอะปรับให้สุดนะคนดู เออ เอาเว้ย เอาเว้ย เดี๋ยว ขอปรับในส่วนของ Audio เอา Music ลงหน่อย โอเค Continue โห ภาพโคตรสวย คนดู โอ้โห ให้ได้ยินเสียงรถซะหน่อย ตึงจัด ตึงจัด เย่เอาดิ เอาดิ Snapdragon แปดเจ็ดสองโคตรตึง โอ้อย่างลั่น รถอย่างลั่น เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver.
ก็มาดิครับ
Don't forget the out-in-out principle for cornering.
Don't forget โอเค ไม่ลืมด็อกหัวหน้า ขวาหน่อย อร่อยจัด วู้ฮู้ เย้ Take it easy
A straightaway.
สวยสวยได้
Punch the throttle and let the engine roar.
อยู่ได้อยู่คนดู เอ็มอาร์มาฟอโอโอหนู time to ride เย้
I know you've got this.
นี่เข้าเส้นชัยชิวๆนะท่านผู้ชมนะ
Car is yours.
ตัวเติงตัวเติงภาพสวยภาพสวยคนดูผมบอกเลยเกม
Impressive performance for an invitation.
นี้ ใช้ได้ใช้ได้ อีก competition โอเค mission โนตรึง นี่อะไรนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันเสียงคำรามของรถ โอ้โหพอเช่นะฮะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่พอเช่ไอ้อะไรนะ Aston Martin นะท่านผู้ชมนะ วี สิบสอง ด้วยเครื่องเครื่อง วี สิบสอง คนดู เสียงอย่างลั่น เสียงอย่างลั่น รับรองว่าซิ่ง รับรองว่าซิ่ง โอ้ยโชว์โชว์รถซะหน่อย อยากได้ Ford Fiesta เว้ยเฮ้ย เย้โคตรเท่
Congratulations on a top three finish.
มา continue skip เลยครับ ไปได้เล่นแล้วนี่ถ้าพอมันเป็นภาษาอังกฤษมันเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมนะ In Arma for be to time to ride ไปลุย Yeah โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะ Eight four มาเว้ย ในโมสสดชื่นนะตอนนี้ ล่อเลยล่อเลย เอาล่ะเตรียมตัวนะคนดูนะ วู้ฮู้ เฮ้ยมาแล้วเว้ย ตอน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  ต้องกดอันนี้ด้วยนะคนดูไปที่หน้าจอนะครับ มาดิมาดิโอ้โอ้ออกตัวล้อฟรีว่ะ ออกตัวล้อฟรีจัด สวยสวยสวย มาดิมาดิมาดิ สวยครับพี่สวยครับพี่ ยิบหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เออ โอ้โหโอ้โหโอ้ล้อโคตรดันล้อล้อโคตรลั่นน่ะ เย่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 นี่เอาดิเอาดิ ยิบหน่อยสวยสวย นี่ต้องเลี้ยงไว้ด้วยนะคนดูนะแต่ดิฟแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไว้หน่อยนะคนดูเลี้ยงคือไม่ต้องกดไม่ต้องกดเบรกหรือว่ากดอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยงเนี่ยให้มันอยู่แถบเขียวๆอย่างงี้ไว้มันจะไม่สะบัดแรงนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราเข้าโค้งแรงนี่จบเลยนะ มาดิมาดิ อ้าวเฮ้ยกดเบง
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
ไปกดรีใหม่ทำไมวะ บ้ากะ บ้ากะยารุ สวยดิฟเข้าครับนี่โคตรตึง ก็มาดิครับครับฟรี เรือบอกเลยว่ารถพี่นี่รับรองว่าซิ่งนะคุณดูนะ ของเทรเทรไว้โคลงเทรนะโคลงเทรแค่นี้นะโคลงเทรเทรไว้ มาเว้ยมาเว้ย เอ็ดอามาฟอบาดูทามทูได เย
The way I see it, it's just a matter.
้ skip ครับ ไหนเรากด range เอ้ยจริงๆเรากด mission ก่อนไหมคนดู mission เราเล่นไปถึงไหนนี่รับรับรถโอ้รับกุญแจรถไว้สุ่ม โอเคต่อไป modify รถนะ นี่เราเลือกได้นะครับเราจะเล่นคันไหนนะ นี่เอาคันนี้ละกัน นี่อัปเกรดเครื่องยนต์สวย โอ้โห วี สิบสอง พี่มันยังแรงไม่พอหรอวะ เดิมๆจากโรงงานนี่แม่งกระตึงจัดแล้วเนี่ย ไป let's go นี่เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะคนดูนะเกมนี้นะลืมบอกเลย มา confirm เลยมินิเด็ด ลุย เอ็ดเอ็มมาฟอร์บาดูไทม์ทูได ดี <laughs> มาดิมาดิ สวย Sector ทรี ตราปูจับวปูนับสลาสปูติงนะไออาอูเออาอูนาเบบียุกชงนุกส่งนะให้ตบตบติกเบยุกโซเด มาเลยพี่ วายรับรองว่าซิ่งบอกเลยรอบนี้ แต่ก่อน ไป ปู ตูนเอาดิเอาดิ สวยจัด โคตรเท่ อันนี้เราแข่งที่ไหนในด่านเนี้ยอ๋ออัมสเตอร์ดัมนะท่านผู้ชมนะ เบลเยียมใช่ไหม หรือว่าเนเธอร์แลนด์มา สวยโอ้โหโค้งเมื่อกี้กินเรียบ บอกเลย เฮ้ยแม่งกดผิดหาเอ้ย <laughs> สายหน่อยสวยครับ วู้ฮู้ อินดีมาฟอบาลูทำทุไร สวยสวยได้อยู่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 เออ โกตึง ไปเว้ยไปเว้ย ขวาครับ Yeah come on baby let's go boy เย้ กระโดดไปเลยฮะ อุ้ยต้องวิ่งเลนนี้หน่อย เอาล่ะตึงจัด เย้โอ้โหเมื่อกี้นี่สวยจัดเลยนะถือว่าได้กินอยู่ได้กินอยู่ ได้กินตังชาวบ้านอยู่ ซ้าย โอ้โหโอ้โหโอ้สปัดสปัด เย้ come on baby let's good boy อืมผมว่าชื่อมันติดบั๊กว่ะมุมบนขวามือเห็นไหมหลอนๆนะ ภาพโคตรสวยคนดูเนี่ยผมบอกเลยอันนี้เกมมือถือนะครับ มันทำมันพัฒนาจากโปรแกรม Unreal Engine นะท่านผู้ชมนะ ว้าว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 ได้อยู่ได้อยู่โคตรตึง ถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้เหรอวะฝั่งขวา เย้ ตึงจัด Take it easy มาเว้ยมาเว้ย Good boy เอาละ ยังไงต่อเลย อีฮี อ่าอันไหนนะนี่ที่นี่ ไฟล์เดี๋ยวแป๊บนึง ไฟล์แมท mission เราถึงไหนละ ที่ unlock เฮ้ย modify ยางมาลืมเต็ม modify ยางเลย ซ่อมไอ้โมยางรถยนต์ซะหน่อยนะอย่างงี้นะ นี่โอ้โหสวยเกินพี่ สวยจะจัด
There you are. Have you learned anything about modification before?
อ่า โอเคนะท่านผู้ชมนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว
Modification can improve your car's performance and help you learn more about it.
เกม Racing Master นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ Android นี่แนะนำให้ลงแบบ
Follow me.
เอ พี เค นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็ในส่วนของ iOS เนี่ยก็เอ่อ Just Store นะครับไปโหลดที่ฮ่องกงนะหรือว่า เอ่อไต้หวันเอานะครับท่านผู้ชมนะเออก็วิธีการย้ายอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย